คุณถามแบงก์ชาติตอบ
พี่ครับพี่ครับ มีคำถามเข้ามาทั้งทาง Twitter และ Facebook ว่าแบงก์ชาติปล่อยเงินกู้คิดดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ
อ๋อ เข้าใจผิดแล้วค่ะ แบงก์ชาติเราไม่ได้ทำหน้าที่นี้นะคะ เราไม่ได้ปล่อยสินเชื่อค่ะ
อ้าวแล้วทำไมแบงก์ชาติถึงไม่ให้ประชาชนกู้เงินโดยตรงล่ะครับ
โอ้โดยหน้าที่อ่ะเราไม่ได้ทำงานแบบนั้นเนอะแต่สิ่งที่เราทำก็คือเราไปดูแลคนปล่อยสินเชื่อ ให้เขาปล่อยสินเชื่ออย่างเป็นธรรม ซื่อสัตย์แล้วก็โปร่งใสค่ะ
เอ แต่ว่าระยะหลังมาเนี้ยมี เอส เอ็ม เอส หรือ call center โทรมาแจ้งประชาชนว่าสามารถลงทะเบียนแก้หนี้ที่แบงก์ชาติ แล้วผ่อนเพียง สี่ร้อยสิบหก บาทต่อเดือน อันนี้เป็นความจริงหรือเปล่าครับ
โอ้อันนี้หลอกลวงมากๆเลยนะคะ อันตรายมากเลยค่ะ ก็อย่าเชื่อนะคะ แล้วก็ห้ามให้ข้อมูลส่วนตัวด้วย และถ้าหากว่าเขาให้ลิงก์อะไรมา ก็ต้องไม่กดลิงก์ด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาอาจจะดูดข้อมูลส่วนตัวของเราไปได้เลยค่ะ
งั้นคำถามสุดท้ายแล้วครับพี่ ถ้าเกิดผมกู้เงินกับธนาคารพาณิชย์หรือคนรู้จักเนี่ย ผมจะหาเงินที่ไหนมาคืนดีครับ
โอเคน้องคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการชำระหนี้คืนนะคะ ต้องปรึกษาเจ้าหนี้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ ให้มาปรึกษาโครงการของเรานะคะ เรามีโครงการชื่อโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนค่ะ
โอเคครับ วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยครับ ขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
คุณถามแบงก์ชาติตอบ